สนับสนุนโดย เริ่มด้วยหุ้นลงทุนอย่างคุณภาพกับ Your First Stock
สวัสดีค่ะ ต้อนรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมือใหม่ซีซั่น2ค่ะ รายการที่จะพามือใหม่ทุกท่านมาเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนด้วยความมั่นใจกันนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะถือว่าเป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะคะที่น่าได้รับเกียรติจากพี่สาวใจดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือดีๆนะคะที่จะช่วยมือใหม่ให้ตัดสินใจจับจังหวะการลงทุนได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดผันผวนเหลือเกินนะคะ ใครหลาย ๆ คนแอบบ่นกันมาค่ะว่า เวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรแต่ละทีเนี่ยกราฟต่างๆ ก็ดูแล้วก็ 1 งงบ้างละ2ข่าวก็ตามไม่ค่อยทัน วันนี้เลยเชิญท่านนี้มาแนะนำของดีให้กับมือใหม่ ได้ช่วยตัดสินใจกันด้วยนะคะพี่แอร์ธาริสานั่นเองพี่แอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอพี่แอร์ต้องนานสวยขึ้น
อุ้ยขอบคุณค่ะ คิดถึงทีน่านะคะ แล้วก็ทีมงานรวมถึงท่านนักลงทุนนะคะมือใหม่ทางบ้านด้วย
อ้าววันนี้ ค่ะ วันนี้เลยพาเอาความรู้ดีๆ ตัวช่วยดีๆ มาฝากนักลงทุนด้วยใช่ไหมคะพี่แอร์
ใช่ เป็นแอปพลิเคชันตัวใหม่ของหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์หรือว่า
อืม
SCBS ค่ะ
อ๋อก่อน
ที่เปิดตัวในปีนี้ค่ะ
อ๋อจริงๆ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
ใช่
เราเห็นกันไปแล้วกับ
อือฮึ
Technical Chart on iPad ที่พี่แอร์มาเปิดตัวที่นี่ด้วย
ใช่ ปีที่แล้วคือหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์หรือ
ค่ะ
SCBS เนี่ยเราก็เป็นรายแรกในการนำเสนอกราฟเทคนิคบน
อืม ค่ะ
iPhone iPad แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์นะคะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็จนกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ที่ท่านนักลงทุนออนไลน์เนี่ยก็ฮิตในการเข้าถึงกราฟเทคนิค
ค่ะ ใช
นะคะบนสตรีมมิ่งทีนี้ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้feedback
่ ค่ะ
มากมาย ก็ไม่หยุดยั้งที่การพัฒนานะคะ
ค่ะ อืม
ก็พัฒนาเจ้าตัวเวอร์ชัน2 เรียกว่า
อ๋อ
SCBS Technical Chart เวอร์ชัน2 ขึ้นมา
อืมอ่ะแล้วเวอร์ชัน 2ตรงนี้มันจะแตกต่างยังไง
ซึ่ง
มันดีกว่าเวอร์ชันแรกยังไงคะพี่แอร์
โอเค ก็ลองฟังกันดูเราเวอร์ชัน2เนี่ยเราเน้นที่ประสบการณ์นะคะในการใช้งานที่แตกต่างเรียกว่าตอบโจทย์ทั้งทางด้านความสะดวก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ความรวดเร็วเรียลไทม์นะคะรวมถึงความง่ายในการค้นหาข้อมูลที่มากขึ้นกว่าเดิม
อืม อ๋อ
ต้องบอกว่าคราวนี้เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของข้อมูล ลึกลงกว่าเดิมในเรื่องของข้อมูลแน่นอน
ค่ะ โอ้แสดงว่าข่าวเข่าวที่เราแบบต้องตามกันรายวันบางทีเนาะเกิดอะไรขึ้นบ้างเรารู้เลยในขณะที่เราดูกราฟได้ด้วย
ใช่ จะอยู่ในมือเราง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ยังไม่ลืมในเรื่องของการที่จะพัฒนาเพื่อที่จะรองรับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทุกอุปกรณ์ ทุกขนาดหน้าจอ
อืม
เพราะว่าท่านนักลงทุนสมัยนี้นะก็ต้องออกไปเดินทางไปข้างนอกนะคะ
อืม อาใช่ๆๆอืม
มีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอยู่ในห้องประชุม
เวลาเรามีค่าเนาะ
มากเราต้องบริหารเวลาให้เป็นประโยชน์นะคะทีนี้เจ้าตัวใหม่เนี่ยนะคะ
ใช่ไหม ค่ะ อืม
ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของความเร็วความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลที่มากขึ้น
ค่ะอืม
ระบบที่สำคัญของเจ้าตัวเวอร์ชัน2 ก็คือระบบที่เราเรียกว่า
อืม
SCBS Smart News
อืม
นะคะ เพียงคลิกเดียวทีหน้าจากเจ้าตัวกราฟเทคนิคเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อ๋อ
จะสามารถเข้าไปถึงตัวระบบที่จะสามารถคัดกรอง
อา
ข่าวที่เกี่ยวกับหุ้นที่เราสนใจหรืออนุพันธ์ที่เราสนใจได้
ค่ะ อ๋อ คือบางทีเนี่ยเวลาเราดูกราฟอยู่ใช่ไหมคะมันมีสัญญาณซื้อขึ้นมาหรือว่ามันเป็นแท่งแดงใหญ่เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
บางทีเราต้องกลับไปดูเหมือนกันว่าเอ๊ะเกิดข่าวมีอะไรบ้าง
ตรงประเด็นเลยบางทีเราได้ยินเพื่อนมาทีน่าบอกว่าหุ้นเนี่ยมีสัญญาณ
ใช่ไหมคะ อืม
buy แล้วนะแต่เนื่องจากทีน่าเนี่ยเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่
อ่า จ้ะ
มีความรอบคอบนะคะ
ค่ะ
เราจะไม่กระโจนลงไปเลย
ไม่
ถูกไหมคะ
ได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาแบบนี้อืม
เราจะมีสติ ถูกต้องเมื่อเราเช็คสัญญาณเทคนิคแล้วเนี่ยปุ๊บจากกราฟเทคนิคเนี่ยเราก็คลิกไปดูข่าวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรา touch เจ้าตัวเนี่ยแหละค่ะที่เป็นรูปข้างๆฟันเฟืองเนี่ยนะคะ
อืม
จะมีในรูปของ
ค่ะ
เข็มทิศนะคะ
อาโอเค
ตัวนี้แหละค่ะคือ SCBS Smart News นะคะ
อื
ซึ่งไฮไลท์ของครั้งนี้นั่นก็คือเมื่อเรา
ม
touch เจ้าตัว Smart News เนี่ยค่ะ
ค่ะ
หน้าจอจะพาเข้าสู่ระบบการค้นหาข้อมูลของหุ้น
อืม ตัวนั้น
ที่ใช่ถูกต้องเลยได้แบบ
อืม
real time เลย
อ๋อ
แล้วก็แม่นยำในเรื่องของการคัดกรองข้อมูลขึ้นมาด้วย
โอ้โฮแสดงว่าเราก็จะไม่พลาดแล้วรู้ Technical รู้เรื่องของจังหวะในการซื้อในการขายแล้วเราต้องรู้ข้อมูลพื้นฐานในการประกอบการตัดสินใจด้วย
ใช่ ถูกต้อง นอกจากที่จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ
ค่ะ
เราก็จะเหมาะสำหรับมือเก่าด้วยสำหรับมือเก่าเนี่ยบางทีเขามีสัญญาณเทคนิค
อืม จ้ะ
สำเร็จรูปที่เขาอยากจะแบบตั้งค่าเองนะคะ
เออ ค่ะ
จัด combination เองแล้วก็ save template ไว้ก็สามารถทำได้ผ่านเจ้าตัว
อืม อา
Technical Chart Version 2 Indicator มากขึ้น
อืม
ความละเอียดของแท่งกราฟมากขึ้น
ค่ะ
แต่สำหรับมือใหม่ก็คือมีสัญญาณซื้อขายสำเร็จรูป
อืม ค่ะ อ๋อ
มี buy sell ที่จะแสดงแนวโน้มทิศทางหุ้นขาขึ้นหรือขาลง
อืม อ๋อคือแต่ก่อนนี้จำได้ว่าเวลาที่เราคุยกับพี่ๆนักลงทุนค่ะพี่แอ้เขาก็จะบอกว่าเราจะต้องมาหาตัวที่ตรงตาม
ใช่
concept ที่เราต้องการมีสัญญาณต่างๆเกิดขึ้นซึ่งบางทีนักลงทุนหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้งงจังเลยจะไปเริ่มต้นตรงไหนดีนะคะคือวันนี้ก็จะเห็นว่าโปรแกรมต่างๆมากมายเนี่ยเริ่มที่จะมีสัญญาณสำเร็จรูปให้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ สำเร็จรูป ท่านไม่จำเป็นจะต้องอ่านกราฟเทคนิคเป็นก็สามารถที่จะเข้าไปดูแนวโน้มของหุ้นได้
อาแต่ อืม
ทีนี้พอเราดูแนวโน้มของหุ้น
อืม
ทีน่าได้ยินจากเพื่อนมาปุ๊บนะคะ
ค่ะ
มีสัญญาณซื้อดัชนีตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้เป็นยังไง
อา ค่ะ อืม
นะคะ ก็เข้าไป search ดูว่าตอนนี้เสร็จดัชนีมีสัญญาณซื้อหรือเปล่า แล้วก็เข้าไปดูข่าว
อืม อืม
เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดู
โอเคงั้นอันนี้คือจำลอง
นะคะ
on iPad
ใช่ถูกต้องค่ะจริงๆเนี่ยครบทุกอุปกรณ์แหละแต่นี้พี่แอจะขอสาธิตบน
นะคะ อ่ะ อืม
iPad เพราะว่าหน้าจอค่อนข้างเต็มตาดีนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
สมมุติว่าทีน่าเนี่ยได้ยินเพื่อนมาว่าอ้าวโอเค
อืม
ดัชนีตลาดหลักทรัพย์หรือ SET เสร็จเนี่ยมีสัญญาณซื้อแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
เราก็ยังไม่กระโจนลงไปเลยใช่ไหมคะ เราต้องไปดูก่อนว่าประเด็นข่าวในวันนี้เนี่ยมีอะไรเข้ามากระทบบ้าง
ไม่ได้ อืม ค่ะ
แล้วก็ทัชเจ้าปุ่ม ที่เป็นเข็มทิศเนี่ยนะคะหน้าจอก็จะพาสู่ระบบ
ค่ะ
Smart Search ที่จะคัดกรองประเด็นข่าวร้อนของดัชนีตลาดหลักทรัพย์วันนี้
อืม อา
นะคะทางด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Price Performance
ค่ะ
ที่จะเป็นดัชนีตลาดหลักทรัพย์ย้อนหลัง 1 ปีให้เราดูก่อนนะคะ
อา ค่ะ
ถัดลงมาจากเจ้าแท่ง Price Performance เนี่ยก็จะเป็นข่าวล่าสุด
อื
นะคะ
ม
ย้อนไปยังอดีตไปเรื่อยๆ
ค่ะอืม
เราคลิกมอไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะอ่านเข้าไปในประเด็นล่าสุด
ค่ะ
อย่างตอนนี้
ค่ะอืม
เรายืนอยู่ในช่วงของช่วงบ่าย
ค่ะ
ที่ตลาดเปิดนะคะเขาก็จะสรุปในเรื่องของข่าวที่เกี่ยวกับดัชนีตลาดหลักทรัพย์
อา อ๋
ตลาดหลักทรัพย์ปิดในช่วงเช้านะคะ เพิ่มขึ้น 2.4 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขายเน้นหนักไปที่หุ้นกลุ่มไหนบ้าง
อืม อา
นักวิเคราะห์เขาว่าทิศทางจะเป็นยังไง
ค่ะ
น่ารับหรือยังหรือช่วงบ่ายเนี่ยจะมีประเด็นอะไรอีกเราก็ดูได
อา โอ้เคเลยจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่มากขึ้นด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะ คลิกเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ โอ้โฮเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแบบนี้
ทีนี้ถ้าอยากจะค้นหาตัวหุ้นเป็นรายตัว
อืม ค่ะ
นะคะ เจ้าระบบ Smart Search เนี่ยเขาจะคัดกรองในเรื่องของหุ้นรายตัวให้
อืม
รวมถึงเขาจะค้นในเรื่องของชื่อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับหุ้นที่เราสนใจขึ้นมาด้วย
อ๋ออ้าวยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเรากดอย่างตัวนี้ SCB ใช่ไหมคะพอกด SCB ไปปุ๊บมันจะขึ้นแบงก์อื่นมาด้วยอย่างงี้หรือเปล่าหรือว่า
ใช่เรากด SCB มันจะขึ้นข่าวที่เกี่ยวข้องกับ SCB
อ๋อข่าวที่เกี่ยวข้องกับ SCB โอเค
เรา ถูกต้องเราจะไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหาอีกต่อไปค่ะ เพราะบางทีเราเข้าเมนูข่าวทีเมนูกราฟทีเข้าไปเข้ามาหุ้นขึ้นไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืม
เกิดอาการอะไร
อา เออเสียดายตกรถเออ
ตกรถถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้น speed ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเราอ่านข่าวได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ข่าวที่เริ่มต้นในปัจจุบันเนี่ยเรียงลงไปในอดีต
อืม
ตัวกล่องที่เป็นสีม่วงเนี่ยค่ะทีน่า
ค่ะอืม
กล่องที่เป็นสีม่วงนี่ก็คือข่าวตามปกติล่าสุด
อาค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเราพบกล่องที่เป็นสีทอง
อา
นะคะ แล้วก็มีดอกจันหน้าหัวข้อข่าวเนี่ยอันนี้ข่าวที่มีประเด็นสำคัญมีนัยยะ
ค่ะ อ้าวแล้วใครเป็นคนคัดกรองให้เราอะคะ
ข่าวฮอต ก็เป็นสำนักข่าวนะคะที่น่าไว้วางใจเลยทีเดียวเรียกว่า InfoQuest อันนี้เป็นแหล่งข่าวที่โบรกเกอร์ส่วนใหญ่ใช้เลยเป็นแหล่งข่าวชั้นนำแล้วก็มีทีมงานกว่า
อา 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 อืมอืม
200 คน
อา
รวบรวมข่าวจากทั้งในประเทศและก็นอกประเทศ
ค่ะพี่แอ้มีคำแนะนำยังไงบ้างในการที่เราเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองข่าวอย่างมีเหตุและผลและนำข่าวตรงนั้นมาประมวลเป็นภาพที่ถูกต้องนำมาประกอบการตัดสินใจคะ
จริงๆเนี่ยเราต้องมองภาพรวมก่อนนะคะมองดัชนีตลาดหลักทรัพย์แนวโน้มของดัชนีแล้วก็ข่าวที่มากระทบอย่างที่พี่แอสาธิตให้ดู
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ ทีนี้เราก็ต้อง drill down เข้าไปในอุตสาหกรรม
อา
นะคะ อุตสาหกรรมอะไรที่ใกล้ชิดกับตัวเรา
ค่ะ
นะคะ ถ้าเราอยู่ในอุตสาหกรรมของเรื่องความสวยความงามเราจะไปวิศวกรรมก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ก็ใช่ที่
อืม อา อา
เลือกอุตสาหกรรมที่เราคุ้นเคยใช้ Product ของเขา
อืม อืม
แล้วลงมาดูที่เป็นหุ้นที่มีเขาเรียกอะไรเป็นผู้นำตลาด หรือมี
ค่ะ
Market Share เป็น leader มีกำไรต่อเนื่อง
อา
ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยก็อยู่บนเจ้าตัว SCBS Smart Search ตัวนี้หมดนะคะ ถ้าเราอยากหางบประกอบการเราก็หาได้นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเจ้า ที่เรา search ค้างไว้เนี่ยตัว SCB เนี่ยข่าวที่บอกว่าเป็นประเด็นกรอบสีทองทองมีดาวเนี่ยก็คือ
อา ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติเรา search SCB นะคะธนาคารไทยพาณิชย์แจ้งผลประกอบการไตรมาส
อืม
2 ว่ากำไรสุทธิ 12,600 ล้าน โอเคเราเป็นผู้ถือหุ้น
อาอา
SCB เราก็ยิ้มได้ถูกไหมคะ
ค่ะใช่
ทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าไอ้ตัวหุ้นที่เกี่ยวข้องกับหุ้นที่เราสนใจเนี่ย
ค่ะ
มีประเด็นอะไรที่จะเข้ามากระทบหุ้นของเราหรือเปล่า
อืม
เพราะเรามีหุ้นในดวงใจที่เราจะเริ่มลงทุนแล้ว
ใช่
เราอาจจะต้องรอบรู้นิดนึงนะคะเจ้าตัว
ค่ะ
Smart Search เนี่ยก็จะ drill down ลงไปอย่างเคสเนี้ยเป็นหุ้น
อืมอืม
PTTGC
อืม
ที่เขามากู้เงินแบงก์ SCB
อ๋อ มันเกี่ยวเนื่องกันแบบนี
มันเกี่ยวเนื่องกันแล้วเจ้าตัว
้
Smart Search ก็จะดึง tag ของหุ้นที่เกี่ยวข้องในเนื้อข่าว
ค่ะ อา
ตรงนี้ขึ้นมา อย่างเคสเนี้ยที่น่าจะเห็นว่ามีหุ้นที่เกี่ยวข้องคือปตท KTB ก็เป็นหนึ่งในผู้ปล่อยกู้นะคะ BBL อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม อ๋ออย่างงี้นี่เองคือจริงๆแล้วสมัยนี้เวลาเราตัดสินใจลงทุนเนี่ยเรา based on ข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งไม่ได้แล้ว
ใช่ ไม่ได้
เราจะต้องไปดูภาพรวมของเขาว่าเขามีอะไรเข้ามากระทบกันบ้างอย่างที่ผ่านมาตอนที่มีข่าวหนักๆว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่ในเรื่องของอาหารล้มเนี่ยกลายเป็นว่าหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกันก็กระทบไปด้วยบางคนยังไม่รู้เลยเอ๊ะแล้วเกี่ยวอะไรกันใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ จริงๆต้องเข้าไปดูงบผลประกอบการของเขาก่อนนะคะ ว่าเขาทำธุรกิจอาหารแบบเดียวกันหรือเปล่า
อา
ต้นทุนของเขาเนี่ยเป็นต้นทุนที่มี
ค่ะ อืม
side effect ขนาดนั้นหรือเปล่า
อืม
เผลอๆที่น่าได้ของถูกนะ
เออก็จริงก็จริงแต่ว่าพี่แอ้ขา
ค่ะ
พอฟังตรงนี้นักลงทุนหลายคนบอกโอ้โฮของครบของดีแบบนี้เนี่ยต้องเสียตังค์หรือเปล่าคะพี่แอ้แล้วเราจะเข้ามา
อ๋อ คือ
ทดลองใช้อะไรอย่างงี้ตรงยังไงบ้าง
ถ้าเป็นลูกค้าปัจจุบันของหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์หรือ SCBS นะคะมี
ค่ะอืม
username password เอาไว้เทรดออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะล็อกอินเข้าเว็บไซต์
อืม ค่ะ
SCBS Online ของเราได้เลย
ค่ะ
แล้วคลิก SCBS Technical Chart Version 2 นะคะหรือว่า
อืม
มี username password ที่เทรดบนพวก streaming on iPhone iPad ก็ใช้
ค่ะ อืม
username password ชุดนั้นล่ะค่ะ เลือกโบรกเกอร์เป็น
อา
SCBS ล็อกอินเข้าไปก็จะเจอเจ้าเมนูทั้ง
อ๋อ
Smart News แล้วก็ Technical Chart ตัวน
โอ้โฮไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น
ี้ ไม่มีค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าท่านลองใช้แล้วเนี่ยมี feedback อะไรก็
อืมๆ
โทรกันเข้ามาสำหรับท่านนักลงทุนที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้า
ค่ะ ค่ะอา
นะคะก็สามารถเปิดบัญชีได้ 2 ช่องทาง
อาที่ไหนบ้างคะ
ที่ Internet Banking หากท่านเป็นลูกค้า
อืม
Internet Banking ของไทยพาณิชย์
ของไทยพาณิชย์อืม ค่ะอา
scbeasy.com นะคะ ล็อกอินเข้าไปปุ๊บ เจอเมนู Easy Stock กรอกชุดเปิดบัญชี
ค่ะ อา
Print แล้วก็ส่งมาที่หลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ อันนี้ช่องทางที่
ค่ะ อืม
1นะคะ ช่องทางที่ 2 ท่านสามารถเดินไปที่สาขาธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะ อาเยอะแยะมากมาย
แต่ ก็สามารถสอบถามข้อมูลได้
อาแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้ใช้ตัวนี่ SCB Chart เวอร์ชัน2 ตัวนี้ลองไปเล่นกันดู
ใช่ ลื มบอกไปสำหรับไลฟ์สไตล์ของท่านนะคะที่ท่านใช้งานอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
บางท่านอยากแชร์ข้อมูล
อา
นะคะ เราก็มีฟังก์ชันแชร์ on Twitter Facebook ด้วย
อ๋อแชร์ในเฟซบุ๊กได้ด้วยว่าตอนนี้ข่าวนี้น่าสนใจขอแชร์หน่อย
ใช่ ถูกต้องเราก็นักลงทุนรอบรู้เราต้องแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ
โอ้โฮอย่างงี้เลยนะคะเห็น่ในโอ้ดูเท่เนาะ
ใช ทั้งภาพทั้ง text แต่ก่อนต้อง capture หน้าจอต้อง copy paste text ตอนนี้แชร์ได้เลย
ใช่ๆโอ้โฮเยี่ยมไปเลยค่ะวันนี้ทีน่าเชื่อว่าสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่แบบเราๆนะคะรวมถึงอาจจะรุ่นเก๋าหน่อยแต่ว่าอยากจะมี device แบบนี้มาประกอบการตัดสินใจลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่มาประกอบการตัดสินใจได้ดีทีเดียวนะคะ
ค่ะ จริงๆ แนะนำว่าถ้าเปิดพอร์ตวันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นให้
อืม ค่ะ
ก็คือเปิดพอร์ตปุ๊บก็ได้
อืมๆ
Welcome Package ซึ่งมี Investment Guide นะคะ
อา ค่ะ
มี Voucher
อา
มูลค่ารวม 100 บาท ถ้าท่านเนี่ยทำการ First Trade ครั้งแรกใน
ค่ะ
30 วันเนี่ย
อืม
ท่านก็จะได้ในส่วนของบัตร Starbucks นะคะ
อา
ถ้าท่านเป็น100ท่านแรกนะคะ
ค่ะ
ได้ไปด้วยนะคะ
อ้อ
รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็โทร
โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บไซต์ ก็ได้
SCBS Online หรือโทรไปที่ 029491999 ก็ได้
โอเคขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ